วันนี้เราจะใช้กล้อง Panasonic Lumix GF1
ครับ
นะซึ่งเป็นกล้องเหมือนกับกล้อง single lens เลย
ครับ
แต่ต่างกันที่บนตัวเล็กแล้วก็ถอดเลนส์ได้ด้วย เริ่มต้นเนี่ยวิธีการที่จะปรับ shutter speed ช้านะครับแล้วก็ควบคุม shutter speed ได้ด้วยตัวเองรูรับแสงได้ด้วยตัวเองเนี่ยเราก็ต้องไปตั้งเป็น manual mode นะครับ
ครับ
ก็ไอ้วงแหวนเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเป็นโหมด manual เสีย
เป็น manual ครับ
นะพอเปลี่ยนเป็น manual ปั๊บนะครับจอด้านหลังเนี่ยตัวสีเหลืองๆมันก็จะขึ้นที่ shutter speed นะ ฮะซึ่งเรียกว่า shutter speed แล้วก็หมุนวงแหวนนี้นะครับในที่นี้เราจะใช้ประมาณสัก
Shutter speed ครับ อ๋อ
สิบห้า วินาที สิบห้า แล้วก็มีฟันหนู สอง อันนะสิบห้า
ครับ
วินาที เสร็จแล้วผมจะปรับรูรับแสงนะให้ค่อนข้างเล็กๆ เพื่อจะให้ชัดลึก
อ๋อ
แล้วก็แสงจะได้เข้าน้อยๆ ค่อยๆเข้าทีละเรื่อยทีละเรื่อย
ค่อยๆค่ายออกมาเรื่อยๆครับ
วิธีการปรับรูรับแสงเราก็วงแหวนเนี่ยเรากดตรงๆลงไปพอกดลงไปปั๊บมาสีเหลืองจะเปลี่ยนมาเป็นที่ตัวรูรับแสงใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
แล้วเราก็หมุนมาที่เบอร์ ยี่สิบสอง ก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง นั่นเองนะ
ครับ
ผมกะว่าแสงประมาณนี้
ประมาณนี้น่าจะใช้สัก
น่าจะ ยี่สิบสองแล้วก็ความเร็ว
เอฟ ยี่สิบสอง
Shutter สัก สิบห้า วินาที
ครับ
นะครับเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องไม่ลืมปรับก็คือตัว ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ เราต้องตั้งให้ fix เสียอย่าไปตั้ง auto นะครับ
ครับ
นะในที่นี้เราก็กด ไอ เอส โอ ด้วยปุ่มวงแหวนปุ่มนี้นะครับผมกดปั๊บแล้วเราก็เซตไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ fix เสียนะครับเป็น หนึ่งร้อย
ก็คือเอาค่า
เพื่อให้
ไอ เอส โอ ให้ต่ำที่สุด
ต่ำๆที่สุดเพื่อให้ภาพละเอียดด้วย
ครับ
แล้วก็แสงจะได้ไม่
ครับ
over เกินไป
อืม เท่านี้เอง
ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเวลาเราใช้ speed Shutter ช้าเนี่ยก็จะต้องใช้ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเราจะหาทำเลตรงไหนที่มาพอเป็นขาตั้งกล้องแทนได้
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน คุณลืมเอาขาตั้งกล้องมา
ครับ
เราสามารถประยุกต์ใช้สิ่งอื่นให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยไปดูกันดีกว่าครับ
อ่า อ่า งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับนะครับ เราก็ได้ อุปกรณ์ประกอบแล้ว
Sorry but I love you.